น้องบ่ฮู้ดอกว่าน้องคบต่อผู้ใด น้องบ่สนว่าอ้ายเคยฮักกับไผดอกนา ผูกพันลึกซึ้งน้องเข้าใจ น้องเองก็เคยผ่านมาเพียงแต่ว่า น้องบ่แม่นคนจมฟัง ระหว่างเฮาสองที่ฮักกันอยู่ตอนนี้ กับฮักที่เคยมีจากวันนั้น เมื่อเขากลับมาน้องฮู้ดีว่าอ้ายไม่หวั่น และนี่ก็เป็นวันที่อ้ายต้องตัดใจจากไผสักคน สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้เว้ามาติ ฟ้าวตัดสินใจ คันยังบ่ลืมเขาก็ไป แต่คันฮักน้องหลาย อ้ายก็อยู่ คันอ้ายยังคิดฮอดเขา เฮาก็เลิกกันซะ ต่างคนต่างอยู่ ฮักไผลองเว้ามาดู อ้ายสิอยู่หรืออ้ายสิไป
ไปทางซ้ายเมื่อกี้นะ ไปทางซ้ายตรง
เออ ซ้ายเลย
เนาะ
แค่อ้ายบอกมา น้องสิท่าฟัง ใจอ้ายต้องการหยังในตอนนี้ สิอยู่หรือว่าสิไป เว้ามาให้จบดี อย่าให้คาราคาซังอยู่จั่งซี้ สิเลือกไผ สิไปต่อ หรือสิพอส่ำนี้เว้ามาติ ฟ้าวตัดสินใจ คันยังบ่ลืมเขาก็ไป แต่คันฮักน้องหลาย อ้ายก็อยู่ คันอ้ายยังคิดฮอดเขา เฮาก็เลิกกันซะ ต่างคนต่างอยู่ ฮักไผลองเว้ามาด
มีต้นไม้ด้วย คน
ู
ห้ามเข้า
สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้
บ้านกัน ไม่รู้ที่ใคร
โอ้
โอ้โหที่ไทย
ยเฝ้าตัดสินใจ คันยังบ่ลืมเขาก็ไปแต่คันฮักน้องหลาย
ที่มีนะ กูไม่มองเห็นฝั่งทาง เนี่ย โอ้
อ้ายก็อยู่
มองเห็นดอยโอ้ผมมองทางเรา
คันอ้ายยังคิดฮอดเขา
เอาทางนี้ก่อนเอาโซนนี้ก่อน
เฮาก็เลิกกันซะต่างคนต่าง
เออ
โซนมีรั้วรอบขอบเขต
อยู่ ฮักไผลองเว้ามาด
รอบขอบเขต
ยายแกรู้อยู่
ู อ้ายสิอยู่หรืออ้ายสิไป
ยาวไปถึงนู่น
ฮักไผลองเว้ามาทอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สิไปต่อหรือพอส่ำนี้
เนี่ยนักตรงนี้ วัด โล่งเลย ตอนนี้น้ำ ถึงรอบเขต
เริ่มอาการบ่ดี ความที่หัวใจบ่เต้น
มีวัด
อาการความน่าจะเป็น
เปิดน้ำ
ที่เห็นคือเธอบ่แพ้
โอ้
บ่ได้มีอาการแทรกซ้อนบ่มีแม้หอยบาดแผล แต่เป็นหยัง คือเจ็บแท้
อ่าเป็นนั่นเลยนะเนี่ย
คือจังสิตา
เนี่ยทำเป็นหล่องลำธารเนี่ยทำฝายนั่นน่ะเนี่ย
ย โอ้ ย
ถอนให้ลูก
ฝาย ฝายชะลอ
สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน
เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยอะ ทำเหมือนเวลาตัวเองเคยไปสวิตเซอร์แลนด์
อาการโทรมากระทันห
แต่นี่คือ มันคือัแหล่งโอเอซิส
น เข้าคัน
เนาะ
ของยางห้ามแมลง
หัวใจ วายบ่โดนก็ตาย
เนี่ยมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะ
บ่นานก็คงสิ้นใจ
วัด
สิมีชีวิตต่อไปแบบใด
มามันนะพญานาคท่านนี่แหละ
คงขาดใจ เมื่อบ่มีเธอ
โอ้ยอยู่กัน
จักสิอยู่จังใด
ต้อง
ชีวิตอ้ายจังสิรอ
ก่อนมันล็อกมัน เราไม่กล้ามา
เราไม่เคยมาตรงนี้เนาะ
สายใจ อย่าเฝ้าท้อ รอก่อนถือว่าขอกัน เจ้าสิไปกับเขา ผู้ดีความฮักสิพัง แต่เป็นหยังบ่รู้ตนกันสั่งกันแท้บ่
มาเยอะเนาะ
อันนี้โซลาร์เซลล์
สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน
แผงโซลาร์เซลล์
อาการโทรมากระทันหัน เข้าคันหัวใจวายบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจสิมีชีวิตต่อไปแบบใด คงขาดใจ เมื่อบ่มีเธอ สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการโคมากระทันหัน เข้าคันหัวใจวายบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบใด คงขาดใจ เมื่อบ่มีเธอ
ใช่ครับเราก็มาที่สำนักสงฆ์ วิมุตสาศาลานุชามาศ บ้านทาสแลครับอำเภอฝาง วิว ด้านนู้นน่าจะเป็นแม่สวย
เขาแบบ
เขตติดต่อ
เขามันสลับกันอย่างเงี้ยเคยกันเคยกัน
ไปถนน 109ไปนู่นถึงไปแม่สวยอยู่นู่น
ลูกผู้หญิง ฮักจริง
เส้นไปแม่สวยแม่
เลยเจ็บจริง บ่แม่นดิน บ่แม่นหิน บ่แม่นทราย
SV Adventure
ที่ทางลงเนี่ย
บ่แม่นเหล็ก
จับไทย
บ่แม่นปูนบ่แม่นไม้
ลงยูทูบ
ก้อนหัวใจ ก้อนหนึ่งเด้นี่
ว่องไว
เป็นผู้ชายฮักง่ายก็
ดอกไม้ท่านเยอะ
เออเนี่ย
ไปง่า
ๆแทงน้ำเต็มเลย
ย
แก่งน้ำเยอะ
มักทำลายใจคนที่อ่อนแอ
หืม
โดยเฉพาะที่เขาเอิ
สารไอ้กระท่อม้นั่นน่ะแม่มาดูดิ
นว่าเพศแม่ บ่ดูแล แล้วยังเฮ็ด
ใช่ไหมเอา
ให้เจ็บใจ
กระท่อมที่เรายืนถ่ายรูปเห็นไหมป่าบุกโพดน่ะ
ใจผู้หญิงคันได้ฮักมันก็ฮักเบิดคิง
เอาเมื่อวานนี่ไงที่ยืนถ่ายรูปบนกระท่อมน่ะ
อย่าเอาไปเฮ็ดเล่
ถ่ายเอาวิวให้เรานี่
อ๋อ
น
เราอยู่นี่ไง
อ๋ออ๋อ
น้องก็คนเป็นบ่แม่นของเล่นผู้ใด
งงเหรอ บ้านพักเนี่ยหลังคาของไอ้ สต็อปลง
อ้ายอย่าเฮ็ดซัวๆฮักไปทั่ว อย่าเอาแต่ความมักง่าย ลมหายใจ บ่ได้มีไว้
แปลงข้าวโพด
เพื่อเจ็บ
ตอนนี้มันยังเป็นอะไร มันยังเป็นอะไร
เอาวันอัดอยู่ไง ไอ้แดงๆเนี่ย เอาหายไปเลยละ ยังอัดอยู่ ขี่รถเล่น
ลูกผู้หญิง
เห็นเขาว่ามีวัดบนดอย
ฮักจริง
มาวัดนี่แหละ
และเจ็บจริง
อันนี้ทำงานให้วัดเหรอ
วิวอย่างสวย
และทุกๆสิ่ง
ทำงานให้วัดบ่ครับ
ที่ผู้หญิง
พระมีเจ้า องค์
เขาให้ได้
อ๋อ
วิวสวยมาก
คือความฮัก การดูแลและห่วงใย
หมอก
สุดยอด
ด้านนู้นได้ไหม
กลับถูกทำลายจากใจคน
มันสวยจริงๆอ่ะมันเขามันซ้อนกัน
บ่ฮัก
หน้าหนาวต้องขึ้นมาดู
จริง
อันนี้ก็ไม่ค่อยหมอกเท่าไหร่มั้งมีอยู่เนาะเหมือนกันเนาะ
ใจผู้หญิงคันได้ฮักมันก็ฮักเบิดคิง
แต่นี่ก็หมอกก็ไม่เยอะเนาะ
อย่าเอาไปเฮ็ดเล่น
เออมันขาว
สู้ตรงนี้ไม่ได้มีน้ำ
น้องก็คนเป็น
น้ำเลย
บ่แม่นของเล่นผู้ใด
อันนี้เป็นที่ใครล่ะนี่ ตรงนี้
อ้ายอย่าเฮ็ดซัวๆฮักไปทั่วอย่าเอาแต่ความมักง่ายลมหายใจ
ที่ไปจอดรถที่เราจอดนี่น่ะ กี่ไร่ไม่รู้
บ่ได้มีไว้
เหรอ
เพื่อเจ็บ
อ่า
โอ้พิจิดาไว้วัดดีแท้
ใจผู้หญิงคันได้ฮักมันก็ฮักเบิดคิงอย่าเอาไปเฮ็ดเล่น
โอเคใจดีเนาะ
อืม
อ๋อ
น้องก็คนเป็นบ่แม่นของเล่นผู้ใ
รถไปถึงไหม
อ๋อเป็นพระธาตุเหรอคะ
อ้ายอย่าเฮ็ดซัวๆฮักไปทั่วอย่าเอาแต่ความมักง่ายลมหายใจ
ไปถ่ายเดินเดินเดินไปมอเตอร์ไซค์ไปได้นี่ ไม่ได้กลับรถเนาะ
บ่ได้มีไว้ เพื่อเจ็บ
อ๋อเป็นเงินโบราณท่านนิมิตเห็นใช่ไหมคะ
ลมหายใจ บ่ได้มีไว้
กลับ กลับพุทธ
เพื่อเจ็บ
อืม
แปลงใหญ่เลยนะแปลงนี้น่าจะแปลงใหญ่
อืม นี่ไม่ใช่เนาะ เอาเหรอ อืม
แบบนี้ก็ได้บ่ คิดอยากทิมก็ทิม ง่ายๆแบบนี้ก็ได้
อืม
บ่
ก็จะเป็นแบบใสๆ
คือบ่รู้โตนน้อง
น้องไม่รู้ นี่ก็พระ
แน่ เชือดหักลักแทงหัวใจ
พระ
เฮ็ดคือคนบ่เคยแค้นแต่กี้คือว่าฮักแท้ มาตัวนี้สัญญาแล้วนี้ อ้ายทิ่มไปซื่อๆก็ไคแน่อันนี้แม่สาวฮักยังฝากเจ็บไว้หูบ่มีคนเกือบตาย ย้อนอาย มาเฮ็ดจังซี้ บ่ไปบ่ได้บ่ บ่ไปบ่ได้บ่ บ่ไปบ่ได้บ่ฮักต่อสากลบ่ได้ติ บ่ไปบ่ได้บ่ น้องใจสิขาดเจ็บคักอีหลี คือเฮ็ดกันแบบนี้ อ้ายบ่ฮู้แน่ติว่ามันโคตรเจ็บ อ้ายทิ่มไปซื่อๆก็ไคแน่อันนี้แม่สาวฮักยังฝากเจ็บไว้หูบ่มีคนเกือบตาย ย้อนอาย มาเฮ็ดจังซี้ บ่ไปบ่ได้บ่ บ่ไปบ่ได้บ่ บ่ไปบ่ได้บ่ฮักต่อสากลบ่ได้ติ บ่ไปบ่ได้บ่ น้องใจสิขาดเจ็บคักอีหลี คือเฮ็ดกันแบบนี้ อ้ายบ่ฮู้แน่ติว่ามันโคตรเจ็บ บ่ไปบ่ได้บ่ บ่ไปบ่ได้บ่ฮักต่อสากลบ่ได้ติ บ่ไปบ่ได้บ่ น้องใจสิขาดเจ็บคักอีหลี คือเฮ็ดกันแบบนี้ อ้ายบ่ฮู้แน่ติ ว่ามันโคตรเจ็บ คือเหตุกันแบบนี้ มึงบ่ฮู้แน่ติว่ากูโคตรเจ็บ น้องผิดมากใช่ไหม จนอ้ายต้องมาทิ้งน้อง อยากขอคืนใจแล้วไปกับเขา เฮาเลิกกันได้ไหม คือคำที่เธอเอ่ยเว้า อยากสิไปกับเขา น้องขอจากอย่าง ให้ฮู้ว่ายังฮัก กอดเจ้าครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ก่อนใครสิพาเจ้าหนี เพราะใจดวงนี้ยังรักเธอมา มือข้างขวาลูบหลังเบาๆ คล้ายกอดเจ้าแล้วหอมที่หน้าผากลาก่อนที่รักน้องฮักอ้ายเด้อ ย้อนว่าฮักหมดใจ เกิดมาบ่เคยร้องไห้ บ่เคยเสียใจอะไรขนาดนี้ น้องบ่คิดบ่ฝัน นิทานสิจบจั่งซี้ อยากสิไปอีหลี ให้ฮู้ไว้เด้ออ้าย น้องยังบ่หมดฮัก กอดเจ้าครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ก่อนใครสิพาเจ้าหนี เพราะใจ ดวงนี้ยังรักเธอมา มือข้างขวาลูบหลังเบาๆ คลายกอดเจ้าแล้วหอมที่หน้าผาก ลาก่อนที่รักน้องหักอายเด้อ กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ต่อไปให้ลืมน้องสา ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้อายพื้นหนึ่ง อยากขอบคุณที่อายกอดกัน น้องยอมรับว่ามันสุดซึ้ง แม้ยังคิดถึงแต่หากบ่ได้แล้ว กอดน้องครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ต่อไปเบิ่งแยงเจ้าของ ความฮักเฮาสองมันจบลงแล้ว น้องอยากให้อายหวนคืนมา เบิ่งสายตาคงบ่มีแวว